อ่าโอเคนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับผมในการทำเงินฟรีบนมือถือนะครับผมจำนวน ห้าร้อย บาทนะครับรับเงินฟรีเข้า True Money Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับผมใครที่อยากจะมีเงินฟรีแบบนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมจำนวน ห้าร้อย บาทนะครับผมที่ผมได้รับมาล่าสุดเลยนะครับเป็นการถอนเงินสูงสุดเลยต่อครั้งนะครับใครที่สนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet กันก่อนนะครับผมสำหรับแอปนี้นะครับดาวน์โหลดได้แค่มือถือ Android เท่านั้นนะครับใครที่ยังไม่มีตัวแอปเนี่ยสามารถเข้ามาค้นหาชื่อดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมที่ผมใช้ในการทำเงินฟรีนะครับผมมีชื่อว่า Step Go นะครับถ้าใครค้นหาแล้วนะครับผมไม่เจอนะครับก็แนะนำนะครับให้เรากดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้ชื่อแอป แล้วก็ชื่อแอปผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือแบบนี้เลยนะครับตัวแบบนี้เลยนะในส่วนของรูปของแอปนะครับค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เราสามารถดูขั้นตอนวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรสำหรับ Step Go นะครับอ่าโอเคนะครับผมก็อยู่ในตัวแอปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้เนี่ยเป็นในส่วนของบันทึกนะครับหรือว่าหลักฐานการถอนเงินประวัติการถอนเงินในแอปนะครับครั้งล่าสุดที่ผมทำการถอนเงินนะครับก็คือจำนวน ห้าร้อย บาทตรงนี้นะครับไปยังบัญชี True Money Wallet นะครับสถานะตอนนี้นะครับผมก็แจ้งนะครับว่าเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำการถอนเงินนะครับเมื่อวันที่ สาม เดือนสี่นะครับสองพันยี่สิบสามนะครับเวลา สองทุ่มสิบห้านาทีในการถอนเงิน ห้าร้อย บาทตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นประวัตินะครับในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับผมที่ผมได้รับยอดเงินมานะครับผมก็คือวันที่ สี่ เดือนสี่นะครับผมที่ผมได้รับเงินมา เก้าโมงห้าสิบเจ็ด นาทีนะครับผมจำนวน ห้าร้อย บาทตรงนี้นะครับแอป Step Go นะครับจ่ายเงินล่าสุดวันที่ สี่ เมษายนนะครับผมตามยอดตรงนี้เลยนะครับในส่วนของรูปด้านขวามือเนี่ยเป็นรูปพื้นหลังเก่านะครับที่ผมได้ทำไว้นะอันนี้เป็นการจ่ายล่าสุดตรงนี้เลยนะครับห้าร้อย บาทวันที่ สี่ นะครับสำหรับแอป Step Go เนี่ยก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังเล่นได้ปกติเหมือนเดิมนะครับนี่ครับห้าร้อย สองร้อย สองร้อย ห้าร้อย สองร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยนะครับห้าร้อยนะครับสองร้อยแล้วก็สองร้อย ห้าร้อยเนาะอันนี้คือหลักฐานการถอนเงินจาก Step Go นั่นเองนะครับสำหรับใครที่สมัครครั้งแรกแล้วยังไม่ได้รับในส่วนของคะแนนเริ่มต้นนะครับให้เราดูที่เมนูด้านล่างนะครับมี สาม เมนูนะครับให้เรากดมาที่เมนูของฉันแล้วก็กดคำว่ากรอกรหัสเชิญอันที่สองตรงนี้เลยการกรอกรหัสเชิญหรือว่าป้อน ไอ ดี คำเชิญของเพื่อนนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของ ห้าพัน เหรียญทองตรงนี้นะครับกรุณานะครับใส่ ไอ ดี คำเชิญของเพื่อนตรงช่องตรงนี้เลยนะครับผมถ้ามีของเพื่อนนะครับแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับแต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับดูที่ด้านซ้ายมือนะผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้นะครับฝากไปด้วยนะ สองสี่ห้าสองแปดสี่ นะครับจะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยตรงนี้ไม่ได้บังคับนะครับต่อมานะครับเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะมีเงินฟรีเข้า True Money Wallet แบบที่ผมทำนะครับตรงนี้นะครับผมเป็นแอปดาวน์โหลดฟรีสมัครฟรีไม่มีการลงทุนหรือว่าเติมเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับรูปแบบของการใช้งานไม่ใช่การเล่นการพนัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแอปนี้เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับในการเล่นนะครับผมเราจะต้องหาในส่วนของในส่วนของเพชรนะครับแล้วก็เหรียญทองเนาะเพื่อที่จะใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี True Money Wallet นะครับสำหรับวิธีการหาเหรียญทองและก็จำนวนเพชรนะครับจะอยู่ที่เมนูแรกเลยนะครับหน้าหลักตรงนี้เมนูแรกด้านบนซ้ายมือตรงนี้นะครับก็จะเป็นระบบของการเช็คอินนะครับรับรางวัลเช็คอินเมื่อเราเข้าใช้งานทุกวันนะครับจะได้รับคะแนนเหรียญทองทุกวันนะครับรวมไปถึงจำนวนเพชรด้วยนั่นเองนะครับวันละสามร้อยเหรียญทองนะครับผมเราก็กดเช็คอินนะครับเพื่อที่จะทำการรับคะแนนในแต่ละวันได้เลยส่วนเหรียญทองที่ขึ้นนะครับตรงนี้เลยนะสามารถกดรับคะแนนฟรีได้นะครับทุกๆห้าสิบห้าวินาทีนะครับผมสำหรับคะแนนเหรียญทองตรงนี้เนี่ยสามารถรับเป็นคูณสองได้ด้วยนะเราก็กดคูณสองก็ได้นะครับจะเป็นการดู ad โฆษณาเพิ่มเติมนะครับต่อมานะครับตรงนี้จะเป็นการดูวิดีโอโฆษณานะครับการหมุนวงล้อนะครับการรับเพชรจากการทำภารกิจการเชิญเพื่อนด้วยนะครับผมต่อมาช่องทางหลักของตัวแอปนะครับผมก็คือการเดินนะครับผมการเดินตรงนี้นะครับการเดินออกกำลังกายหรือว่าการขยับมือถือนะครับเขย่ามือถือก็ได้นะครับสังเกตที่เลขศูนย์นะครับอันนี้ผมนั่งอยู่กับที่นะการที่เราจะขยับมือถือนะครับก็ต้องเปิดอินเทอร์เน็ตนะครับเปิดแอปขึ้นมานะครับให้มันขึ้นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำการเขย่ามือถือก็ได้หรือว่าจะทำการเดินก็ได้นะครับมันก็จะขึ้นจำนวนก้าวให้เราแบบนี้เลยพอมันขึ้นแบบนี้แล้วนะครับเราก็นำไปแลกเปลี่ยนเป็นคะแนนเหรียญทองเพื่อที่จะนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี True Money Wallet นั่นเองอันนี้ผมนั่งอยู่กับที่แล้วก็เพียงแค่เขย่ามือถือเบาๆนะครับไม่ต้องเขย่าแรงจนเมื่อยนะเขย่าไปเรื่อยๆก็ได้นะครับตอนนี้ผมขึ้นมาที่ สี่สิบกว่าเก้าแล้วนะนะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะของผมขึ้นมาที่หกสิบหกแล้วนะครับวิธีการแลกเปลี่ยนคะแนนนะครับผมก็ให้เรากดแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับผมแลกเหรียญทองนะครับพอเรากดแลกปุ๊บเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นคะแนนด้านบนตรงนี้ให้เรานะครับเพื่อที่จะนำไปแลกเป็นเงินฟรี True Money Wallet นั่นเองต่อมานะครับด้านล่างตรงนี้จะเป็นภารกิจนะครับการชวนเพื่อนนะครับเพื่อที่จะมาสร้างรายได้ด้วยกันนะครับตรงนี้อยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆเองนะครับว่าจะทำหรือว่าไม่ทำนะครับสำหรับการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเนี่ยทำได้ทุกคนนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เรารู้จักหรือว่าคนที่เราสนิทนะเราสามารถแนะนำใครก็ได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok ได้หมดทุกช่องทางเลยนะครับเราจะได้รับคะแนนถึง แปดหมื่น คะแนนต่อหนึ่งคนเลยนะครับโดยการกดเชิญทันทีนะครับผมแล้วก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ผ่านช่องทางต่างๆได้เลย Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok ได้หมดนะครับอยู่ที่การแนะนำของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำอย่างไรในการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมก็จะมีการหมุนวงล้อนะครับในการหมุนวงล้อเนี่ยก็คือหมุนได้วันละสิบครั้งนะครับกดเริ่มได้เลยนะครับในการหมุนนะครับก็จะได้รับคะแนนตั้งแต่ยี่สิบคะแนนถึง หนึ่ หมื่น คะแนนเลยนะครับตรงนี้ผมได้รับมาที่ สามสิบ เหรียญทองนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นการเล่นบัตรขูดนำโชคนะครับในการเล่นบัตรขูดเนี่ยก็เป็นการลุ้นรับเงินรางวัลด้วยนะอยู่ที่สิบดอลลาร์นะครับประมาณสาม สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับถ้าเราเจอรูปหัวใจหกอันแต่ถ้าเราไม่เจอเราจะได้รับในส่วนคะแนนเนาะขูดได้วันละยี่สิบครั้งนะครับวิธีการเล่นขูดป้ายตรงนี้เลยนะครับเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมนั่นเองนะครับผมตรงนี้ได้รับมาที่สี่สิบเหรียญทองเนาะสามารถรับรางวัลคูณสองได้ด้วยนะครับวิธีการเล่นประมาณนี้นะต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Super Slot Machine นะครับตรงนี้เล่นง่ายๆเหมือนกันนะครับเพียงแค่เรากดเริ่มนะครับเป็นการสุ่มรับคะแนนฟรีนั่นเองนะครับเหมือนกับการหมุนวงล้อนั่นเองนะครับผมก็เราเข้ามาเล่นตรงนี้เพิ่มเติมได้นะได้รับสี่สิบเหรียญทองนะครับเล่นง่ายๆแค่นี้เลยนะครับในการเล่นไม่ยากนะครับต่อไปนะครับผมก็เป็นการทำภารกิจต่างๆในแอปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดแอปต่างๆนะครับดูโฆษณากดรับโฆษณาจากได้รับเหรียญทองเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะได้รับในส่วนของเพชรด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็มาดูที่กาชาปองนำโชคนะครับผมตรงนี้จะเป็นการสุ่มกาชานะกดได้เลยนะครับกดคำว่าเริ่มนะครับตรงนี้สุ่มได้สิบครั้งต่อวันนะครับตรงนี้นะครับผมได้รับคะแนนมาที่แปดสิบเหรียญทองนะครับผมเราก็กดรับรางวัลคูณสามได้ด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยต่อมานะครับผมเป็นสมบัติลึกลับนะสมบัติลึกลับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการขุดหาคะแนนนั่นเองนะครับแล้วก็กดขุดได้เลยนะครับผมวันละเก้าครั้งด้านล่างเลยนะครับเล่นไม่ยากเนาะกดขุดได้เลยตรงนี้นะครับผมได้รับคะแนนมาที่แปดสิบเก้าเหรียญทองนะครับก็กดกากบาทปิดไปนะครับประมาณนี้ในส่วนของการเล่นนะส่วนรางวัลอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถทำแล้วก็ทดลองเล่นดูได้มีหลายภารกิจนะครับต่อมานะครับผมเมนูที่สองตรงนี้จะเป็นการแจ้งรายละเอียดนะครับในการเดินของเราว่าเราเดินไปกี่ครั้งนะครับกี่กิโลนะครับในวันนี้เนาะและก็ในส่วนของตรงนี้นะครับเป็นการเดินของเดือนเมษายนนะครับมันก็จะขึ้นให้เรานะครับผมแล้วก็เป็นการจัดอันดับแบบของเราแล้วก็ของโดยรวมนะครับต่อมาเรามาดูที่การถอนเงินนะครับกดมาที่ของฉันแล้วก็กดตรงคะแนนของเราเนาะกดคำว่าถอนเงินนะครับการถอนเงินเนี่ยมีสองช่องทางให้เลือกนะครับมี True Money Wallet แล้วก็ PayPal แนะนำเป็น True Money Wallet นะครับขั้นต่ำเริ่มต้นที่สิบบาทนะครับคุณจะต้องมีคะแนน หนึ่งแสนสองหมื่น เหรียญทองแล้วก็สามร้อยเพชรนะครับไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะตรงนี้เริ่มที่สิบบาทนะครับถอนเงินได้สูงสุดถึงห้าร้อยบาทนะครับผมใช้หกล้านเหรียญทองนะครับบวกหกร้อยเพชรแลกเงินได้ห้าร้อยบาทนะครับการแลกเงินไม่ยากนะครับกรอกเบอร์ Wallet ก็สามารถแลกเงินได้เลยนะครับสำหรับ PayPal นะครับเริ่มที่สิบดอลลาร์นะครับสูงสุดที่ยี่สิบดอลลาร์เนาะผมแนะนำเป็น True Money Wallet และกันอันนี้จะชัวร์แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กว่าในการถอนเงินนะครับการถอนเงินก็ประมาณนี้ไม่ยากนะครับกรอกเบอร์ Wallet ใช้ในการรับเงินได้เลยแอป Step Go เนี่ยยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับใครที่ยังมีแอปอยู่ก็ยังเล่นได้ทำเงินได้ส่วนใครที่ยังไม่เคยนะครับก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ